สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแมคคาเดเมียกันค่ะ แมคคาเดเมีย integrifolia เป็นพืชในวงโปรตีเอซีประเทศไทยรู้จักกันในชื่อแมคคาเดเมีย มีถิ่นกำเนิดอยู่ทวีปออสเตรเลีย แมคคาเดเมียเป็นพืชที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ เนื่องจากมีราคาสูง เปลือกของเมล็ดแมคคาเดเมียมีองค์ประกอบทางเคมี เป็นสารทุติยภูมิหลากหลายชนิดเช่น สารประกอบฟีนอลิก ซาโปนิน สเตอรอล ฟลาโวนอยด์ และแทนนินนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นฤทธิ์ทางชีวภาพที่หลากหลาย แมคคาเดเมียจัดว่าเป็นราชาแห่งพืชเคี้ยวมัน หรือว่า nut มี 18 สายพันธุ์ทั่วโลก แต่พบว่ามีเพียง 3 สายพันธุ์เท่านั้นที่รับประทานได้คือ แมคคาเดเมีย integrifolia แมคคาเดเมีย tetraphylla และแมคคาเดเมีย pelta แมคคาเดเมียเองนะคะ มีปริมาณน้ำมันสูงถึง80%และมีน้ำตาลต่ำเพียง4%ซึ่งน้ำมันแมคคาเดเมียเป็นน้ำมันที่มีสารอาหารมากมาย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ สามารถใช้ในการปรุงอาหาร การดูแลผิว และการดูแลเส้นผม นอกจากนี้นะคะ การศึกษาบางชิ้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าน้ำมันแมคคาเดเมียเนี่ยอาจช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองได้นั่นเองค่ะ แมคคาเดเมียนะคะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้นนะคะ เป็นพืชยืนต้น มีลำต้นเดียว แต่กิ่งก้านที่ทรงพุ่ม ลำต้นมีลักษณะกลมๆ เป็นไม้เนื้อแข็ง มีเปลือกหนาแข็ง มีสีน้ำตาล สำหรับรากนะคะ มีรากแก้วแทงลึกลงในดิน มีลักษณะทรงกลม มีรากแขนงแตกฝอยเล็กๆ ออกมาจากรากแก้วที่มีสีน้ำตาล สำหรับใบค่ะ เป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามกัน ใบมีลักษณะทรงยาวรี ขอบใบหยัก มีก้านใบรองรับ มีขนอ่อนๆปกคลุมมีสีเขียวค่ะ สำหรับดอกนะคะ จะออกดอกเป็นช่อค่ะ อยู่เป็นพวงยาวค่ะ ดอกมีลักษณะทรงกลมเล็กๆนะคะ กลีบดอกจะมีสีเหลืองนวลค่ะ มีก้านช่อดอกสั้น ออกที่ซอกใบ ตามกิ่งก้านของแมคคาเดเมียค่ะ สำหรับผลนะคะ แมคคาเดเมียเนี่ยจะเป็นผลเดี่ยวนะคะ จะอยู่เป็นพวงค่ะ มีลักษณะทรงกลม มีจุกแหลมตรงปลายผลนะคะ ผลอ่อนจะมีสีเขียว ส่วนผลแก่เนี่ยจะมีสีน้ำตาล เปลือกจะแตกออกนะคะ เมื่อแก่แล้ว แล้วก็มีเมล็ดเปลือกหนาแข็งที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ สำหรับเมล็ดนะคะ มีเปลือกหนาแข็ง มีสีน้ำตาลอยู่ภายในเมล็ด มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ มีเยื่อบางสีน้ำตาลหุ้มเมล็ดอยู่ ข้างในมีเนื้อสีขาวนวล และมีรสชาติมันค่ะ ส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยา ใบและดอกสามารถมีฤทธิ์ต้านจุลชีพหรือฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ จากการศึกษาของโบเยอร์และคอกในปีคริสตศักราช 2013 ได้ศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ต้านจุลชีพและฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ในการสกัดที่ได้จากใบและดอกของแมคคาเดเมีย ต่อเชื้อแบคทีเรียจำนวน 14 ชนิด โดยใช้เทคนิค Disc Diffusion Assay และมีกลุ่มควบคุมแบบบวก คือยาแอมพิซิลลินและยาคลอแรมเฟนิคอล จากการศึกษาพบว่าสารสกัดของดอกแมคคาเดเมียด้วยเมทานอล สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย 7 จาก 14 ชนิดได้ คิดเป็นร้อยละ 50 ค่ะ ส่วนจากดอกแมคคาเดเมียนะคะ สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ 3 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 100ค่ะ สำหรับเมล็ดนะคะ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ หรือฤทธิ์ชะลอวัยค่ะ จากการศึกษาของควินและแชงในปีคริสตศักราช 1996 ที่สกัดแยกสารประกอบเฟนอลิกจากน้ำมัน เมล็ดและกะลาของแมคคาเดเมีย โดยใช้เทคนิค Thin Layer Chromatography พบว่าทั้งในเมล็ดและกะลามีสารประกอบเฟนอลิก 4 ชนิด ซึ่งสารประกอบเฟนอลิกอาจมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระทำหน้าที่ป้องกันหรือชะลอการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ค่ะสำหรับน้ำมันจากเมล็ดแมคคาเดเมียนะคะ มีประโยชน์ทางเครื่องสำอางค่ะ เช่นในการศึกษาของวอในคริสตศักราช 2010 ได้ศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ไขมัน และฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของน้ำมันแมคคาเดเมีย พบว่าแมคคาเดเมียเนี่ยมีโทโคเทอรินอลและสควอลีนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระทำให้สามารถช่วยป้องกันผิวจาก oxidative stress ที่เกิดจากรังสี UV ในแสงแดดได้ค่ะ เป็นถ่านกัมมันต์จากการศึกษาของอลิสลา นิติวัฒนะในปีพุทธศักราช 2553 ที่ศึกษาการพัฒนาการใช้ประโยชน์จากกะลาของแมคคาเดเมีย ที่เป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะ ซึ่งพบว่าภาวะที่เหมาะสมในขั้นตอน carbonization เนี่ยก็คืออุณหภูมิที่ 500 องศาเซลเซียส และใช้เวลาที่ 60 นาทีค่ะ ซึ่งจะได้ถ่านที่มีผลที่ร้อยละ 34.97 โดยน้ำหนักค่ะ สรุปได้ว่านะคะกะลาของแมคคาเดเมียเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีศักยภาพในการผลิตค่ะสำหรับการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยว และความคงตัวของสารสำคัญนะคะ แหล่งเพาะปลูกเนี่ยควรมีอุณหภูมิที่เหมาะสม อยู่ระหว่างที่ 10-30 องศาเซลเซียส ช่วงผลกำลังเจริญเติบโตควรอยู่ที่ 20-30 องศาเซลเซียส และจะให้ผลผลิตดีได้ต้องมีช่วงอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียส อย่างน้อย 1 เดือนก่อนออกดอกค่ะ ควรอยู่ในพื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเล 700 เมตรขึ้นไปค่ะสำหรับการปลูกนะคะ เป็นต้นพืชพันธุ์ที่ได้จากการทาบกิ่ง หรือเสียบยอด หรือติดตาบนต้นตอ ที่เพาะจากเมล็ดชนิดผิวเรียบค่ะ สำหรับการเก็บเกี่ยวนะคะ ควรเก็บเกี่ยวโดยใช้คนเก็บเกี่ยวผลที่ร่วง ควรเก็บเกี่ยวผลที่ร่วงบนพื้นดินทุก 3-4 วัน ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับขนาดของสวนและปริมาณของผลค่ะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยอาจจะเกิดเชื้อราเข้ามาทำลายได้ แต่หากเป็นฤดูแล้งนะคะ ควรให้ผลถูกแสงแดดอาทิตย์โดยตรงนานๆ อาจจะทำให้ผลแตกทำให้เนื้อในเหม็นหืนได้ ซึ่งสำหรับการเทาะนะคะ ควรเทาะภายใน 24 ชั่วโมง หลังเทาะนะคะ ต้องนำไปผึ่งในที่ลมพัดผ่านหรือวางบนตะแกรงเป็นชั้นๆ และใช้พัดลมเป่าเพื่อลดความชื้นค่ะ สำหรับการเก็บรักษานะคะ ถ้าสมมุติว่าจะเก็บเป็นเมล็ดทั้งกะลาเนี่ยควรลดความชื้นเหลือประมาณ 10% สามารถเก็บไว้ได้นาน 1 เดือน เพื่อสำหรับองค์ประกอบเคมีนะคะ น้ำมันแมคคาเดเมียเนี่ยมีกรดโอเลอิก 60% กรดปามิโอเลอิก 19% และกรดลิโนเลอิกที่ 1-3% และกรดลิโนเลอิกอัลฟาที่ 1-2% ซึ่งทั้งนี้นะคะก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ที่ปลูกค่ะ การศึกษาทางเภสัชวิทยานะคะ พบว่าน้ำมันแมคคาเดเมียเนี่ย มีผลดีต่อหัวใจนะคะ จากข้อมูลของ American Heart Association หรือว่า AHA นะคะ มีผลสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลชนิด LDL ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมี การศึกษาอื่นๆนะคะ ที่แมคคาเดเมียเนี่ยมีผลดีต่อโรคมะเร็งและโรคหัวใจ และโรคภูมิแพ้ตัวเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีวิตามิน E ในน้ำมันแมคคาเดเมียนะคะ ซึ่งจะส่งผลดีที่ช่วยป้องกันเกี่ยวกับรังสี UV ค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดลดการเกิดอนุมูลอิสระในเซลล์ได้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความเสียหายของ DNA นั่นเองค่ะ
ถัดมาเป็นการทดลองทางคลินิกนะคะ จากงานวิจัย Macadamia Nuts Effect on Adiposity and Cardiometabolic Risk หรือย่อสั้นๆว่า MAC ค่ะ เป็นการทดลองทางคลินิกแบบสุ่ม ที่ตรวจสอบผลของการบริโภคถั่วแมคคาเดเมียทุกวันต่อน้ำหนักตัว องค์ประกอบของร่างกาย และปัจจัยเสี่ยงทางโรคหัวใจและหลอดเลือด ในผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วนที่มีความเสี่ยงทางโรคหัวใจและหลอดเลือดสูง การศึกษานี้นะคะ มีผู้เข้าร่วม 35 คน ได้รับการจัดสรรแบบสุ่มให้กับกลุ่มทดลองถั่วแมคคาเดเมีย หรือกลุ่มควบคุมเป็นเวลา 8 สัปดาห์ กลุ่มทดลองบริโภคถั่วแมคคาเดเมียประมาณ 1-2 ออนซ์ต่อวัน ในขณะที่กลุ่มควบคุมไม่ได้บริโภคถั่วแมคคาเดเมียเลย ผลการศึกษานะคะ พบว่าการบริโภคถั่วแมคคาเดเมียทุกวัน น้ำหนักตัว องค์ประกอบของร่างกาย หรือพารามิเตอร์น้ำตาลในเลือด ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามค่ะ มีการลดลงของคอเลสเตอรอลรวมในพลาสมา 2.1% และคอเลสเตอรอล LDL 4% การศึกษา MAC เป็นการศึกษาทดลองแบบสุ่มควบคุมครั้งแรก เพื่อตรวจสอบผลของการบริโภคถั่วแมคคาเดเมียทุกวัน ต่อน้ำหนักตัว และปัจจัยเสี่ยงทางโรคหัวใจและหลอดเลือด ในผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วน ผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่า ถั่วแมคคาเดเมียอาจมีผลลดคอเลสเตอรอลเพียงเล็กน้อย แต่ดูเหมือนจะไม่ทำให้น้ำหนักขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของร่างกายค่ะ ถัดมาเป็นการศึกษาความเป็นพิษนะคะ จากงานวิจัย Macadamia Nut Toxicity in Dogs: A Retrospective Study of 14 Cases การศึกษานี้นะคะ พบว่าสุนัขที่กินแมคคาเดเมีย 1 ออนซ์ต่อน้ำหนักตัว 1 ปอนด์ขึ้นไป มักมีอาการเป็นพิษภายใน 12-24 ชั่วโมง อาการที่พบบ่อยนะคะ ได้แก่ อาเจียน ท้องเสีย ง่วงซึม อ่อนแรง มีอาการสั่น และมีอาการอะตาเซีย ในบางกรณีนะคะ พิษจากแมคคาเดเมียอาจนำไปสู่อาการชัก โคม่า และเสียชีวิตได้ การศึกษานะคะ พบว่าการรักษาแบบการประคับประคอง มักประสบความสำเร็จในการรักษาสุนัขที่มีอาการไม่รุนแรงค่ะ ถัดมานะคะ เป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ รูปแบบแรกนะคะ เป็น oil Macadamia Nut Oil 4 ออนซ์ เป็น 100% Pure Organic All Natural Pharmaceutical Grade Macadamia Oil Perfect for Hair Skin Scalp Body Care Moisturizer ข้อบ่งใช้นะคะ ช่วยให้ความชุ่มชื้น และความยืดหยุ่นแก่ผิว ให้ผิวนุ่มและเรียบเนียน ช่วยรักษาสภาพผิวแห้งและหยาบกร้าน น้ำมันถั่วแมคคาเดเมียนะคะ อาจใช้กับเส้นผมและหนังศีรษะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และเพื่อสุขภาพผมที่ดีค่ะ รูปแบบที่ 2 นะคะ เป็น balm ค่ะ Nivea Deep Moisture Lip Balm Vanilla and Macadamia ข้อบ่งใช้ ให้ความชุ่มชื้นแก่ริมฝีปาก ป้องกันไม่ให้ริมฝีปากหยาบกร้าน ปกป้องริมฝีปากจากรังสี UV ด้วยส่วนผสมของ UV Plus มี SPF 20 PA บวกบวก รูปแบบที่ 3 นะคะ เป็นรูปแบบสบู่ค่ะ Goat Milk and Macadamia Oil Soap 200 กรัม ข้อบ่งใช้นะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว และช่วยปลอบประโลม บำรุง และให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว วิธีใช้ นวดเบาๆบนผิวที่เปียกจนเกิดฟอง แล้วล้างออกให้สะอาดค่ะ ข้อห้ามใช้ ข้อควรระวัง และอาการไม่พึงประสงค์นะคะ แมคคาเดเมีย อินเทกริโฟเลีย นะคะ คือถั่วที่กินได้โดยไม่มีระดับความเป็นพิษค่ะ ยกเว้นผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ อาการแพ้อาจรวมถึงรอยแดงบนผิวหนัง มักเกิดขึ้นที่หลัง คอ ใบหน้า และระหว่างนิ้วมือและนิ้วเท้า อาการแพ้อย่างรุนแรงได้แก่ หายใจลำบาก และคอบวม หากไม่ได้รับการรักษานะคะ อาจส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวค่ะ และการกินถั่วมากเกินไปนะคะ อาจทำให้ท้องอืด เกิดก๊าซ และท้องเสียได้ค่ะ เพราะว่าถั่วมีไฟเตตและแทนนิน ซึ่งย่อยได้ยากค่ะ ถัดมาเป็นการควบคุมคุณภาพนะคะ จากงานวิจัย Assessing the Impact of Roaster Temperature on Biochemical and Sensory Quality of Macadamia Nut ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะ ได้ศึกษาผลกระทบของอุณหภูมิในการคั่วต่อคุณภาพทางเคมี และประสาทสัมผัสของถั่วแมคคาเดเมีย โดยใช้ถั่วแมคคาเดเมียพันธุ์ A4 และโบมอนต์เป็นตัวอย่าง คั่วที่อุณหภูมิ 50 70 100 125 และ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ผลการวิจัยพบว่า ถั่วแมคคาเดเมียที่คั่วที่อุณหภูมิ 50 70 และ 100 องศาเซลเซียส มีปริมาณฟีนอล ฟลาโวนอยด์ และสารต้านอนุมูลอิสระสูง แต่ก็มีความชื้นสูง กรดไขมันไม่อิ่มตัวที่ไวต่อการออกซิไดซ์ และค่าเปอร์ออกไซด์สูง และมีคุณภาพทางประสาทสัมผัสต่ำ ส่วนถั่วแมคคาเดเมียที่คั่วที่อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส มีความชื้นต่ำ ฟลาโวนอยด์ ฟีนอล สารต้านอนุมูลอิสระ และองค์ประกอบของกรดไขมันต่ำ ค่าเปอร์ออกไซด์สูง และมีคุณภาพทางประสาทสัมผัสต่ำเช่นกันค่ะ ถั่วแมคคาเดเมียที่คั่วที่อุณหภูมิ 125 องศาเซลเซียส มีเนื้อสัมผัสที่กรอบพอดี สีน้ำตาลเข้ม และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของถั่วแมคคาเดเมีย ค่าเปอร์ออกไซด์ต่ำ องค์ประกอบของกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่ต้านทานต่อการออกซิไดซ์สูง และมีฟีนอล ฟลาโวนอยด์ และสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่มากพอสมควร ดังนั้น ถั่วแมคคาเดเมียพันธุ์ A4 และโบมอนต์ที่คั่วที่อุณหภูมิ 125 องศาเซลเซียส จึงมีคุณภาพทางเคมีและประสาทสัมผัสที่ดีที่สุดค่ะ